สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็ผมพามาชม หลังจากที่เราวางเหล็ก
ตอนนั้นน้องบอกว่า
วางเหล็กร่องประตูแล้วนะครับ
ฮะ
ก
วันนั้นน้องบอกว่า
็จะมีการเทปูนนะครับผมนะ
เราไม่ วันนี้เขามาดูรับรู้กัน
ดูครับหลังจากที่เทปูนแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับดูครับ
ทำเถอะ แต่ไม่ใช่นะ
ดูครับ ดูดูร่องเหล็กนะดู เทปูนนะดู เทปูนเป็นเป็นร่องเหล็กนะหลังจากที่วางวางเหล็กแล้วดูนะ ตรงนี้เทปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้
ข้อไม่อยากเลย
เดี๋ยวพาชมนะดูนะ
มีคนน้อย
เนี่ยที่เราเทปูนเสร็จแล้วครับจะเป็นร่องเหล็กเห็นไหมครับร่องเหล็กที่โผล่มาสำหรับให้ ประตูมันเลื่อนนะครับ เลื่อนเข้าเลื่อนออกนะตัวนี้ครับผมนะ นะครับ ดูครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ถ้าน้อง
ร่องประตู
เราจะไปลงไป ไปลงไปแล้ว ดอกหญ้าเอ๋ย
ส่วนร่องด้านนี้ก็จะเป็น ด้านที่ประตูเข้ามาเก็บอยู่ด้านนี้นะครับผมนะ เนี่ย เทปูน ก็กว้างประมาณสามสิบเซนนะดูครับ
น้องดูนี่
กว้างประมาณสามสิบเซนนะ นี่ก็ทิ้งไว้ให้ปูนแห้งหลายวันนะครับตัวนี้ สี่ห้าวันนะตัวนี้